สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกๆท่านครับ มื้อนี้นะครับกับพบกันตรงกับวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน 2568 ครับสถานการณ์ฝนฟ้าในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรเนาะนะครับหลายๆหม่องหลายๆบ่อนนะครับที่รอคอยน้ำมานะครับก็เริ่มที่จะมีการท่วมขังในไร่นาแล้วเนาะนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆเนาะสำหรับชาวไร่ชาวนาเฮานะครับสำหรับหน้าดอนเนาะหน้าลุ่มอาจจะน้ำอาจจะเริ่มไหลแล้วเนาะหน้าลุ่มเนาะนะครับมื้อนี้นะครับก็เป็นมื้อที่ฝนยังคงหลายนะครับในภาคอีสานของเฮานะครับตัวการหลักๆเลยนะครับที่ได้ฝนตกหลายตกดีในช่วงนี้ก็เนื่องมาจากร่องมรสุมนะครับที่ได้พาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพาดผ่านอยู่ลักษณะนี้เฮ็ดให้นะครับ มีฝนตกต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในหลายๆพื้นที่นะครับขณะเดียวกันครับลมที่พัดนำความชื้นเข้ามานะครับว่าจะเป็นลมทางด้านตะวันตกเฉียงใต้เนาะนะครับที่พัดเข้ามาก็มีกำลังแรงขึ้นเนาะนะครับเฮ็ดให้ เป็นสาเหตุปัจจัยหลักที่เฮ็ดให้ฝนตกหลายในช่วงนี้นะครับ นี่ก็เป็นภาพถ่ายดาวเทียมเนาะนะครับที่เบิ่งจากเทิงฟ้าลงมานะครับเห็นกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นในอีสานบ้านเฮาก็ค่อยๆเกิดขึ้นค่อนข้างหลายนะครับสำหรับพายุที่อยู่ด้านขวามือเนาะอยู่ทะเลจีนใต้เนี่ยนะครับโดยคาดการณ์ว่าพายุตัวนี้จะบ่เข้ามาทางประเทศไทยเนาะนะครับจะเคลื่อนไปทางประเทศจีนนะครับ นี่ก็เป็นมองจากดาวเทียมเนาะนะครับทีนี้มาเบิ่งจากภาพเรดาร์นะครับเรดาร์ตรวจอากาศก็คือตรวจฝนนี่แหละนะครับ จะเห็นว่านะครับที่สถานีเรดาร์ขอนแก่นนี่ฝนที่ค่อนข้างหลายอยู่จังหวัดขอนแก่นเลยนี่นะครับแล้วก็ขยับไปทางล่างลงมากับทางชัยภูมิก็หลายนะครับหลายเช่นเดียวกันนะครับขึ้นไปข้างบนก็ว่าจะเป็นหนองบัวลำภูอุดรธานีนะครับ กาฬสินธุ์นะครับสกลนครนครพนมไปทางมุกดาหารขึ้นไปทางบนนี่ครับถือว่าฝนหลายนะครับมาเบิ่งเรดาร์ทางสกลนครนะครับฝนอีกหลายอยู่ในช่วงนี้ที่เรดาร์สกลนครตรวจพบก็เป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับเป็นอยู่ฝั่งทางประเทศเพื่อนบ้านนะประเทศลาวนะครับกำลังเคลื่อนที่เข้ามานะครับ ในทางแผ่นดินอีสานบ้านเฮานี่นะครับนี่ก็เป็นลักษณะของฝนที่กำลังตกอยู่ในตอนนี้นะครับคาดว่านะครับมื้อนี้ฝนจะหลายแบบนี้ไปตลอด มื้อกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าอาจจะมีบางช่วงที่เบาบางลงไปแน่นะครับแต่ว่าก็มีปรากฏในจอเรดาร์เรื่อยๆเนาะนะครับซึ่งช่วงกลางคืนฝนทั้งนครพนมสกลนครนะครับอุดรบางพื้นที่แล้วก็บึงกาฬหนองคายนี่นะครับคาดว่ากลางคืนฝนน่าจะหลายนะครับรวมทั้งกาฬสินธุ์บางจุดนำเนาะนะครับ ก็เตรียมรับมือกันสถานการณ์ฝนตกหนักที่อาจเฮ็ดให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่ที่ลุ่มต่ำหรือว่าเขตเทศบาลต่างๆที่น้ำระบายค่อนข้างยากก็จะเฮ็ดให้มีน้ำรอการระบายนะครับบ้านเฮาก็เอิ้นน้ำท่วมนั่นล่ะนะครับ มันก็คือน้ำท่วมดีๆนี่เองแต่ว่ามันทางระบายมันบ่ซึมลงดินนะครับเพราะมันเป็นปูนเนาะนะครับตามถนนทางเขตเทศบาล อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเดือดร้อนเล็กๆน้อยๆนะที่พี่น้องบ้านเราต้องประสบพบเจอในช่วงที่ฝนแรงแบบนี้นะครับตามการคาดการณ์มื้อนี้ไปหามื้ออื่นนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเราก็สิมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับอยู่ที่ประมาณร้อยละ 70 ของพื้นที่มีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้นะครับบ่ว่าจะเป็นทางจังหวัดขอนแก่นนะครับชัยภูมิมหาสารคามไปข้างบนก็เป็นทั้ง กาฬสินธุ์คาดว่าจะฝนตกหนักเช่นเดียวกันเนาะนะครับอีกจังหวัดหนึ่งนะครับขึ้นไปข้างบนอีกก็เป็นนครพนมสกลนครบึงกาฬนะครับอ้อมมานะครับอุดรธานีนะครับจากข้อมูลล่าสุดมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะครับสำหรับอุดรเนาะนะครับไปทางตะวันตกกับจังหวัดชัยภูมินะครับโอ้เรียกกันได้ว่าเกือบจะทุกจังหวัดกันได้ทีเดียวนะครับไม่ว่าจะบ่ครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดแต่ก็อาจจะมีบางจุดของจังหวัดนะครับที่มีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้เนาะพี่น้องก็ดูแลนะครับ ชีวิตทรัพย์สินระมัดระวังนะครับการเดินทางในช่วงที่ฝนตกอาจเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆเนาะนะครับหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงครับ สำหรับพยากรณ์อากาศในเกี่ยวกับอุณหภูมิมื้อนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 31 ถึง 34 องศาเซลเซียสเนาะในช่วงกลางวันเป็นอุณหภูมิสูงสุดมื้ออื่นนะครับอื่นเช้าเนาะนะครับดึกๆตอนเช้านะครับอุณหภูมิต่ำสุดลงมาคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 22 ถึง 25 องศาเซลเซียสนะครับก็เป็นสถานการณ์ฝนฟ้าที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับพี่น้องบ้านเฮาก็ถือว่านะครับเดือนสิงหากันยายนเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมกันในหลายพื้นที่นะครับสถานการณ์ฝนฟ้าแบบนี้นะครับก็ถือว่านะครับเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังและติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับทางอุตุนิยมวิทยาเองนะครับ โดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับก็จะได้นำข่าวสารพยากรณ์อากาศมาบอกมาแจ้งพี่น้องบ้านเฮานะครับได้รับรู้รับทราบกันนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่มื้ออื่นครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน